สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ยินดีที่ได้พบเจอยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณในค่ำคืนนี้ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนมีไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่เด็กถือมีพลังงานไพ่ Four of Cup ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป ความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่คอยห่วงใยเป็นฝ่ายเราที่คอยดูแลและหัวใจและความรู้สึกที่เรามอบให้เขาในวันนั้น เป็นฝ่ายเราที่ขอกับหัวใจของเราคืนมา หรือคุณกำลังได้ยินเรื่องราวของเขาที่กำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลังมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานให้การปิดกั้นการบล็อกกันไปหรือการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมันเหมือนมีพลังงานให้ความทุ่มเทความรักคือความทุ่มเทและความไว้ใจและความเชื่อใจมีคนที่อยากเข้าไปในความรู้สึกของคุณอยากดูแลในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งในวันที่เขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปมีไพ่ของ Nine of Cups เป็นพลังงานไพ่การกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนมีเรื่องราวต่างๆที่ยังค้างคาใจในความรู้สึกของเขาที่เขายังไม่ได้ทำเพื่อคุณที่เขายังไม่ได้ดูแลกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยกับคนที่แคร์ใจในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Nine of Cups คือการที่เราอยู่กับใครแล้วเราเป็นคนที่ support ในเรื่องจิตใจในเรื่องความรู้สึกการแคร์ความรู้สึกการแคร์จิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่มีแบบแผน เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานให้คุณรู้ว่าไหนดีกับเรา อันไหนไม่ดี สิ่งไม่ดีก็ต้องทิ้งไป ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ มันยังตัดเขาคนนั้นออกจากความรู้สึกไม่ได้ ทำไมยังถึงยังตัดเขาออกจากความรู้สึกไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่เรามอบความรัก เวลาเรารักใครแล้ว เรารักด้วยหัวใจ เรารักด้วยความทุ่มเท เราอยากดูแล และดูแลกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใย The Hermit เป็นพลังงานให้ความเงียบ ความนิ่ง มีคนที่นิ่งไป มีคนที่เงียบไป มีคนที่เฉยชาไป ตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เฉยชาไปแล้ว ในความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราเจ็บจนชินชาในหัวใจในความรู้สึกที่ผ่านมา มีไพ่แห่งการที่การกลับมาคิดการกลับมาไต่ตองกับอดีตที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเราที่ทำเพื่อเขาในวันนั้นเราได้ทำในเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียดายในสิ่งที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งต่างๆที่เราเคยทำให้มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่มีพลังงานไพ่การเดินทางหรือมีพลังงานไพ่การเดินทางไปพบไปเจอคุณในช่วงนี้นะมีคนที่อยากเคลียร์ใจหรือกับความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาทุกคนมีขีดจำกัดแห่งความอดทนทนนะครับเป็นไพ่แห่งการที่การกลับมาในตอนนี้ของคุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเองการกลับมาอยู่ในมุมของเราในแบบของเราในที่ของเรามีไพ่ของ The Hanged Man สำหรับบางท่านอาจมีการที่ยังเอาเขาออกจากความรู้สึกเอาเขาออกจากหัวไม่ได้มันเหมือนยังมีเรื่องราวที่ยังมีปัญหาและความขัดแย้งในสิ่งที่ผ่านมาที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากจะให้เขากลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะกลับไปแก้ไขปัญหาที่ทำไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ใน Two of Pentacles นะครับเป็นพลังงานไพ่สองเหรียญคือการที่ความโลเลความพยายามความประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากให้คุณมาหาเขาเขาอยากให้คุณพบเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ใน King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานให้ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณพร้อมที่จะปกป้องคุณพร้อมที่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์แต่คนที่เรารักคนที่แคร์ต้องให้เราไว้ใจให้เราเชื่อใจคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมการกระทำของเขามาหมดแล้วมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์แสงดาวแห่งศรัทธาคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครแรงดึงดูดดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันมีคนที่แงนมองไปบนฟ้าไกลจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกินเขาอยากมีคุณร่วมเดินในเส้นทางเดินในโลกใบนี้ไปด้วยกันความรู้สึกที่กำเนิดใหม่ความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณมากกำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นความรู้สึกเดียวกันในวันที่เขาคิดถึงคุณคุณคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาในตอนนี้คนที่กำลังกลับมาหาคุณเขากำลังตกตะกอน ตกผลึกแห่งความคิดของเขาในตอนนี้ว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา คุณคือความรู้สึก คุณคือหัวใจ คุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปในวันที่ห่างไกลกัน ในความรู้สึกตอนนี้อยู่ใกล้คุณในวันที่อยู่ไกล เขาอยากอยู่ใกล้ๆกับคุณตลอดเวลา เขาอยากทุ่มเทกับคุณ มีคนที่อยากเดินหน้า take action การง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณในตอนนี้ การที่เรากลับมาในตอนนี้เรากลับมารักตัวเองและการแคร์ใจตัวเองมากขึ้น การที่คนที่รักคนที่แคร์เขาแคร์ความรู้สึกแคร์จิตใจ เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่เขารัก ของคนที่เขาแคร์การปรับความเข้าใจการที่ใช้หัวใจที่ผูกพันพูดคุยซึ่งกันและกันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ใน ตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขามีพลังงานไพ่ใน Page of Swords นะ Page of Swords คือการแอบมองการแอบสืบการแอบส่อง หรือเขากำลังมองภาพคุณอยู่กำลังมองรูปคู่ที่คุณกับเขาเคยถ่ายร่วมกัน หรือตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนได้ได้แต่ส่องคุณมันเหมือนกับทุกเรื่องราวที่เขากระทำผิดไว้คุณ เขาไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปในความรักในความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าคุณคิดยังไง ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาได้เข้าไปในร่วมเดินในเส้นทางเดินแห่งนี้อีกหรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ในสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณเฉยชา ตอนนี้เขากำลังรู้กับหัวใจของคุณว่าคุณคือความรักคุณคือความรักที่ขาดหายไปในชีวิตของเขาในตอนนี้ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่อุปถัมภ์คนที่คอยค้ำจุนอยู่ด้วยกันในยามทุกข์ในยามสุขในยามเศร้าคุณเคยให้แรงบันดาลใจกับเขาคุณเคยให้ความรู้สึกกับเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปคุณเป็นคนที่เข้าใจในความคิดในความรู้สึกหรือการที่ในแบบแผนเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในห้าไม้เท้านะห้าไม้เท้าคือพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจตอนนี้เขากำลังแก้ไขในปัญหาของเขาที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาพบเจอใครมีแต่เรื่องราวต่างๆที่มีปัญหามันเหมือนอย่างไม่ได้ดังสิ่งที่เขาคิดไว้ไม่ได้สิ่งที่เขาตั้งใจทำลงไปในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวในชั่วอารมณ์แห่งความรู้สึกพลาดพลั้งทุกคนพลาดได้ผิดได้พลั้งได้เผลอได้แต่ผิดแล้วพลาดแล้วกลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดและขอโทษในสิ่งที่ผิดและจะไม่ทำผิดในสิ่งที่เคยทำผิดไปอีกแล้วเราไม่อยากเจอพลังงานเดิมๆไม่อยากเจอสิ่งเก่าๆไม่อยากเจอเรื่องราวเดิมๆคำพูดเดิมๆคำพูดเดิมๆแต่ไม่ได้ชัดเจนในความรู้สึกมีคนที่กำลังโดดเดี่ยวมีคนที่กำลังอ้างว้างในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาอ้างว้างในวันที่เขาไม่เหลือใคร เขาอยากเห็นหน้าคุณนะ มันเหมือนทุกวันนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เฝ้าแต่รอ ได้แต่รอ ได้แต่รอคุณให้อภัยกับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Fool นะ ทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ในวันที่ไม่มีคุณหรือเข้ามาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์ใจเขาไม่ได้แคร์ความคิด หวังผลประโยชน์ในเรื่องเงินกับเขาหรือการที่เขาทุ่มเทเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่า เขาคิดถึง The Empress คนที่เคย support ในเรื่องการเงินหรือการดูแล หรือต่างฝ่ายต่าง support ในเรื่องความรู้สึกการแคร์ใจและความรู้สึกและความคิดซึ่งกันและกัน The High Priestess เป็นพลังงานไพ่การหยั่งรู้ในเรื่องอนาคตในตัวของคุณนะ มันมีมันมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่มืดมิดในตอนนี้ของเขากำลังหงุดหงิดกำลังว้าวุ่นกำลังกังวลใจ มันเหมือนค่ำคืนที่เขาข่มตาหลับลงครั้งใด คิดถึงแต่ภาพคุณ คิดถึงแต่หน้าคุณ คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Four of Swords เป็นไพ่งานพลังงานของไพ่ความนิ่งความเงียบความเฉยชา ในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณเฉยชา เขากำลังอ่านใจคุณ เขาอ่านใจคุณไม่ออกว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์ว่าคุณจะให้อภัยกับเขาได้ไหมนะ แต่ตอนนี้เขากำลังได้รับกรรมที่เขาทำไว้จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครผิดคำมั่นใครผิดสัญญาใครผิดข้อตกลงการกรรมกำลังทำงานในตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่เขากำลังคิดถึงคำมั่นคำสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันในยามทุกข์ในยามสุขในยามเศร้าในยามสมหวังจะมีเขาอยู่เคียงข้างตอนนี้คนที่เคยทำผิดหรือคนที่เคยผิดสัญญาอยากย้อนกลับไปสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man เหมือนต่างฝ่ายต่างยังเหมือนดูทีท่าต่างฝ่ายต่างยังรอซึ่งกันและกันอยู่นะมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมมีพลังงานไพ่ แปดเหรียญนะครับการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากขอโทษคุณในสิ่งที่เขากระทำผิดไปตอนนี้เขาจะพิสูจน์ด้วยการกระทำคำพูดตรงกับความคิดและจิตใต้สำนึกในตอนนี้ของเขาเขากำลังสำนึกผิดในสิ่งที่เขากระทำลงไปมีไพ่การ move on วันเวลาผ่านเรื่องราวต่างๆเรื่องเรื่องเรื่องราวที่เนิ่นนานในตอนนี้ของเขาเขากำลังผ่านคลื่นลมมรสุมและอุปสรรคในวันที่ไม่มีคุณหรือในวันที่เขาไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเหน็บหนาวและอ้างว้างมันเวิ้งว้างในความรู้สึกของเขาเหมือนล่องเรือตามลำพังเขาอยากมีคุณเป็นคนที่อยู่เคียงข้างกับเขาตลอดเวลานะความรู้สึกตอนนี้เขากำลังผูกพันกับคุณมากในหัวใจและในความรู้สึกสามเหรียญคือการกลับมาพูดคุยและการใช้อารมณ์และความรู้สึกที่แคร์ใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Six of Swords นะการเวลาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบได้เข้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่สิบไม้เท้านี่คือเขาอยากดูแล คุณและชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไป การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา ถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาสุขมาสมหวังมาพลัดพรากมาผิดหวังความรู้สึกตอนนี้ของเขา เขาคิดถึงวันแรกที่เราได้พบเจอกันได้สัญญากัน ได้เคยกระทำร่วมกันมาในเส้นทางเดิน ในตอนนี้เขาอยากมีคุณในทุกเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน ไม่ว่าการเวลาและวันเวลาจะหมุนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เขาจะหยุดเวลาไว้อยู่ที่คุณเพียงคนเดียวในทุกๆวัน เขาอยากลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วพบเจอคุณเป็นคนแรกนะครับอขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน เขายังรักคุณอยู่ เขายังแคร์คุณมาก เขาอยากอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นความรู้สึกเดียวกัน ที่ในวันเวลาที่เขาเหนื่อยมามีคุณคอยเคียงข้างเขาในวันที่คุณเหนื่อยมามีเป็นเขาคนที่ให้กำลังใจแก่คุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Justice นะ Justice คือพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ในวันนี้เขาเห็นในสัญญา และเขาอยากสัญญากับคุณใหม่ เขาจะไม่ทำผิดสัญญาอีกแล้ว เขาขอโทษในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่าง ในสิ่งที่เขากระทำผิดและทำไม่ดีไว้กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะเก้าเหรียญคือความสดใส ตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะเดินห่าง เลือกที่จะเดินถอย แต่ตอนนี้เขากำลังแอบมองคุณอยู่ คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีคุณค่า คุณดูมีคนที่น่าค้นหาในความรู้สึกในตอนนี้ของเขา Three of Wands มีพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึง ความคิดถึงกำลังเดินทางไปหาคุณความรู้สึกเดียวกันหวนกลับหวนคืน คุณกับเขายังมีใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันความรู้สึกที่เชื่อมโยงในความรู้สึกที่ต่างฝ่ายที่ต่างยังคิดถึงกันอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่สามดาบ สามดาบนี่คือความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ เขากำลังเจ็บปวดในคำพูดคำจาที่ในวันนั้นทำไมเขาถึงทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดได้ในขณะนั้นมีคนที่กำลังเจ็บปวดมากกว่าคุณในวันนั้นที่เขาทำผิดไว้กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในแปดถ้วยคือการเดินจากคือการจากลา เขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายไปจากชีวิตของเขาอีกแล้ว ในค่ำคืนนี้มีคนที่อยากขอโทษฝากเดือนและดาว ฝากคำขอโทษไปง้อคุณไปขอคืนดีกับคุณนะ มีพลังงานไพ่การที่มี Knight of Wands นะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Star แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในเรื่องความรัก เขากำลังเหมือนแหงนมองไปบนฟ้าไกลกำลังอธิษฐานขอพรตัวดวงดาวให้จักรวาลดึงดูดคุณให้กลับมา ให้กลับมาพบให้กลับมาเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่อยากเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่ตามลำพังโดยที่ไม่ต้องไม่มีคุณนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำคุณคือคนที่ดูแลในเรื่องหัวใจในเรื่องความรู้สึกคุณเป็นคนที่ รักใครแล้วคุณรักจริง คุณรักด้วยหัวใจ แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกและหัวใจของคุณเองว่า คุณยังรัก คุณยังแคร์ คุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้น ที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์อยู่ไหมนะมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใย การมองตา การรู้ใจ การมองตาและเข้าไปถึงก้นบึ้งลึกๆของหัวใจ การที่จะไม่ซ่อนเร้นในแววตา ในแววตาที่บ่งบอกถึงความรักและความผูกพัน เขาอยากมีคุณเป็นคนที่เคียงข้าง หัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรักนะ คนที่มีอีโก้ คนที่ฟอร์มเยอะ คนที่ฟอร์มมาก กำลังลดอีโก้กลับไปง้อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน Six of Swords มีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์คนที่เกิดวันศุกร์การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณ ความรู้สึกตอนนี้ของเขามีคุณอยู่เพียงคนเดียวในหัวใจของเขา The Last Judgment เป็นไพ่แห่งการที่การพบเจอกัน แล้วเป็นคู่การที่ยังมีกรรมร่วมกัน ยังตัดกันไม่ขาดยังมีผลวิบากกรรมร่วมกัน ไม่มีใครที่แก้ไข กรรมให้กับใครได้ ต้องแก้ที่พฤติกรรม ต้องแก้ที่การกระทำ มีคนที่อยากแก้พฤติกรรมและการกระทำของเขา เขากำลังตื่นรู้กำลังคิดได้ว่าคุณคือความรัก ว่าคุณคือคู่คนที่เขาเคยอธิษฐาน ขอพรร่วมกันมา มีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยอยู่ร่วมกัน คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกัน ความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกัน การดูแล การ support ในจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ เขาอยากบอกคุณในค่ำคืนนี้ ไม่รู้ว่าคุณจะได้ยินในคำพูดของเขาหรือเปล่า ว่าเขารักคุณ ว่าเขาแคร์คุณ ว่าเขาจะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้หัวใจของคุณมาดูแล อีกครั้งหนึ่งในหัวใจของเขาตอนนี้มีคุณในทุกเรื่องราว ในทุกเรื่องราวในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับ มีพลังงานไพ่เดทนะครับ มีทั้งการพบมีเจอมีจากมีลา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวด เขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพัน เขาหันไปทางไหนมีแต่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ในสิ่งต่างๆที่คุณเคยทิ้งไว้ให้เขาเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ความอบอุ่นที่ดีที่คุณเคยทิ้งให้กับเขา Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ ขอเพียงโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้าไปในความรัก ในความสัมพันธ์เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมีพลังงานไพ่ The World เป็นพลังงานไพ่ Major ไปสุดท้าย หรือคนคนนี้เคย move on กับคุณเป็นวงกลม ไปไปมามากับกับไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เขาอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่ เขาอยากใช้เวลาร่วมกับคุณ เขาอยากให้คุณให้อภัยในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในห้าดาบการเลิกราการหย่าร้าง ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาชนะคุณทุกๆอย่าง แต่ตอนนี้เขากำลังพ่ายแพ้กับหัวใจของคนที่รักของคนที่แคร์ ของคนที่ห่วงใยเก้าถ้วยเขากำลังขาดถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความเติมเต็มถ้วยแห่งความอบอุ่นที่มาชโลมในชีวิตของเขา มีพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินเดียวกันเขาอยากมีคุณในเส้นทางเดินของเขาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะ ยากลำบากแค่ไหนเขาจะทุ่มเททุกๆอย่างเพื่อที่จะได้หัวใจของคุณเพื่อที่จะได้ดูแลคุณเพื่อที่จะได้ทำเพื่อคุณในทุกๆวันของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาถือไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารความทุ่มเทความมุ่งมั่นความตั้งใจหรือมีพลังงานไพ่การที่เขากำลังทำในหน้าที่ของเขาความรับผิดชอบความตั้งใจในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ Eight of Swords การยอมรับความจริงการยอมรับผิดเขายอมรับผิดนะในสิ่งที่ผ่านมาและความลับก็ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าใครปกปิดใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยมีพลังงานไพ่ความชั่งใจในตอนนี้เขากำลังโลเลและลังเลในสิ่งที่เขาจะขอโอกาสกับคุณดีหรือเปล่าในความรู้สึกของเขากำลังแปรปรวนในความรู้สึกแต่ใจของเขาเป็นใจที่อยู่กับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Ten of Cups มีพลังงานไพ่ King of Pentacles มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คุณเป็นคนที่คาดการณ์อะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในตัวคุณเองในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังคิดถึงคุณกำลังรู้สึกถึงความสัมผัสถึงความคิดถึงของเขาที่เข้าไปในความรู้สึกของคุณในตอนนี้เขากำลังทุกข์ใจมากเหมือนมีพลังงานไพ่การที่เขากินไม่ได้เขาเขานอนไม่หลับในช่วงนี้นะเหมือนเหมือนเหมือนมีความรู้สึกเดียวกันที่เขาตัดคุณไม่ขาดความรู้สึกที่อยากไปพบอยากไปเจออยากไปเคลียร์ใจอยากพูดคุยอยากอยู่กับคุณในทุกสิ่งทุกๆอย่างตอนนี้เขาอยากอยู่กับคุณเขาอยากพบเจอคุณเขาอยากเห็นหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งความรักความห่วงใยการดูแลการแคร์ความคิดการแคร์ความรู้สึกการแคร์จิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์ของคนที่ห่วงใยนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ